สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อนั่งกลับมาแล้วจ้ะกลับมาจากไอ้ ตลาดแล้วเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้นั่งอยู่ในห้องจ้ะ มานี่นั่งอ๋อมันคือเป็น วืบวาบวืบวาบ <laughs> ค่ะ ได้นั่งมาแล้วนั่งก็เลยแวะไปหาอันยายเก้าท่านผู้ชม จำได้บ่ค่ะงวดที่แล้วพุ่นเนาะเพิ่นให้ ยายเก้าเพิ่นให้638ให้638แล้วก็อีหยังอีกเนาะ538แล้วก็สองตัวก็ให้38เนาะท่านผู้ชมเนาะเข้าเต็มๆเลยของยายเก้างวดที่ออก38ท่านผู้ชม งวดเมื่อกี้นี่ของยายเก้าบ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่เข้าเอ๊ะมันเป็นอิหยังล่ะมันเป็นไฟมันเป็นกับไฟบ่หรือเป็นกับหยัง เป็นกับแดดข้างนอกท่านผู้ชม นางแวะไปเอาสูตรกับยายเก้ามาให้เนาะค่ะเนาะ มื้อแลงนางว่าสิไปหาเพิ่นอยู่เพิ่นว่าสิเฮ็ดไอ้สูตร อิหยังไว้อีกบุญนางบัดนี้เพิ่นเฮ็ดไว้อันนี้อันเพิ่นเฮ็ดไว้แต่ว่ายายเก้าเพิ่นก็ว่าสูตรก็อันเดียวนี่ล่ะว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นเอา งวดที่แล้วจะมาตั้งมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ จากของยายเก้าเราให้นางมาเนี่ยท่านผู้ชม งวดก่อนเราก็ให้แม่นเด้ยายเก้าเข้า2-3งวดแล้วเด้ตั้งแต่นางอันเปิดช่องมาเนาะ ของยายเก้าเพิ่นให้วันที่2เนาะค่ะเนาะนางเขียนเอากัน นางก็จดไว้ของนางคือกันเด้ว่ายายเก้าเราให้หยัง <laughs> ใหญ่เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมใหญ่เก้า ตะกี้เพิ่นเฮ็ดสูตรท่านผู้ชมบัดนี้เพิ่นเฮ็ด2-3เพิ่นเฮ็ด2-3สูตรแล้วเพิ่นก็มาเทียบใส่กัน เพิ่นก็ให้นางมาท่านผู้ชม เพิ่นให้ อิหยังนี่ อันท่านผู้ชม เอ๊ะอัน นางงงเด้นี่งงกับชีวิตเลยล่ะ อัน ยายเก้าให้มางวดนี้ก็ให้ มันไปตรงกับหวยแม่อัน แม่สมุทรปราการอีกนางเราเขียนให้มานี่ บ่นั่นน่ะเพิ่นก็ให้ คือมาให้ตัว นำเพิ่นว่าบอกว่าอันงวดนี้ต้องเข้าแน่นอนล่ะว่าซั่น เพราะว่า คันสูตรเที่ยวก่อนที่เพิ่นเฮ็ดให้นางเนี่ยเพิ่นก็ได้มาสามโตหนึ่งเด้ สามหางหนึ่งก็เราก็เข้าของเราเด้ของยายเก้าน่ะท่านผู้ชม <coughs> มันเป็นโอ๊ยร้อนร้อนบัดนี้ร้อนหลายร้อนหลาย มันร้อนท่านผู้ชมเนาะ นั่นล่ะ เพิ่นให้ ยายเก้าให้มา เพิ่นให้2ท่านผู้ชมเนี่ย ให้254จ้ะท่านผู้ชม ให้254แล้วก็ให้อัน575ของเรา แล้วก็ให้ แล้วก็อีหยังนี่ แล้วก็52 54เออเนาะ ท่านผู้ชมจดไว้เด้อค่ะจดไว้เด้อของยายเก้านี่เด้อ นั่งว่าเอ๊ะเลขมันคือบ่คือกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ของยายเก้าเพิ่นให้มา2 254จ้ะ แล้วก็อีหยังนี่575แล้วก็52แล้วก็54จ้ะ52แล้วก็54ท่านผู้ชม มันสิมาบ่หือ54 52นี่มันคือจัง มาตรงแท้เนาะ ยายเก้าร้อน 5ไอ้254 575 52แล้วก็54แล้วก็5แล้วก็75ท่านผู้ชม เพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นให้มา5หางจ้ะ เมื่อวานนี่ฝนตกมันก็ไปออกไปไร่ไปนาพุ่นแล้ว นั่งไปตอนเช้า ก็ไปใส่บาตรมาแล้วก็กลับมานั่งก็เลยแวะ เนาะท่านผู้ชมเนาะเลยมาเว้าให้แฟนคลับฟังว่า เราให้มาแบบนี้จ้ะ แต่ว่านั่งมาพิจารณาเบิ่งเลข หวยของแม่สมุทรปราการเนาะเพิ่นให้มานี่ หวยเพิ่นนี่ นั่งย้านตั้งแต่ว่าอันจะเนาะก่อนสิฮอดมื้อออกเนี่ย <laughs> เนาะก็เนาะท่านผู้ชมเนาะก่อนสิฮอดมื้อออกนี่ อันซะเนาะ มื้อเช้านี่นั่งก็ไปหา ก็นั่งได้มานั่งไปหาไอ้465ก็ได้มา10ใบท่านผู้ชม อยู่ไอ้ ตลาดเนาะ นั่นตามจริงนั่นสิหาอัน นั่นแหละพอดีนั่งเหลือบไปเห็นจังใดบ่ไปเห็นนั่นเอ้าอายุ นั่งตอนนี้ก็บ่แน่หาออกอายุนางว่าซั่นนั่นก็เลยเอา465เอา465มาท่านผู้ชม465มา10ใบ ได้มาแล้วของนางเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่มีหยังแน่นอนเนาะท่านผู้ชมเนาะจดไว้นี่เด้อจ้ะของยายเก้านี่เด้อ ยายเก้าแฟนคลับที่เบิ่งช่องนางประจำก็คือสิจำเพิ่นได้อยู่เนาะยายเก้าเนาะ ยายเก้าเพิ่นให้ประจำมาท่านผู้ชมจำไว้เด้อจ้ะเด้อของเพิ่นเพิ่นให้มาประจำ อันนี้อันของอันผู้เพิ่นเคยให้มามัน เพิ่นคือส่งเงียบๆไปบุคันวันที่2ได้ตัวใดหรือว่าจั่งใดก็ โทรมาบอกไลน์มาบอกได้เด้อแฟนคลับอันนางผู้อันที่เพิ่นเคยให้ประจำนะคะ เพิ่นเคยให้ประจำ นางก็บ่ฮู้ว่าแฟนคลับให้ตัวใดแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นเลื่อนแล้วพอเพิ่นเลื่อนปั๊บนางก็บ่ได้ ใส่ใจเลยว่าซั่นเถาะบ่ได้ใส่ใจอันนี้อันผู้ที่เพิ่นมาให้น่ะ แฟนคลับอันที่เพิ่นให้นางประจำน่ะมีประมาณ20กว่าคนค่ะ คันสิเปลี่ยนแปลงจั่งใดก็โทรมาหรือว่าไลน์มาบอกนางแหน่เด้อจ้าผู้ให้ประจำมันเนาะค่ะเนาะ นี่นางก็ได้กับยายเก้ามาแล้วนี่254 575แล้วก็52 54 75เท่านี้แล้วก็ของยายเก้าท่านผู้ชม มื้อแลงนางสิไปหายายกุลก่อน ยายกุลเที่ยวก่อนเพิ่นก็ฝันว่าช้างอันโตงามงามเข้าบ้านเพิ่นน่ะ อันงวดนั้นออกหยังก็ออก98แต่ว่านางก็ว่าอยู่เดะช้างตัวใหญ่มันอันช้างตัวใหญ่กับงูตัวใหญ่เนี่ยส่วนมากนางสิตีเป็นเก้าเนาะ นางก็ตีเป็นเก้า ก็ตีบ่มีแปดคือเก่านางสิตีเป็น94แล้วช้างสี่ขา94นางก็เลยตีเป็น942 249แต่ว่าออก98ว่าเลาบัดนี้มื้อแลงนางสิไปหาเลาอยู่ว่าเลาฝันอิหยังบ่อั่นยายกุลเนาะ ซุมที่เพิ่นให้ประจำหมวดยายกองยายบัวนั่น เพิ่นสิให้อิหยังจั่งใดน่ะเพิ่นก็ ไอ้นั่นมาเด้อจ้ะอันโทรมาหรือว่าอันไลน์มาเด้อค่ะเด้อ ฝากไปบอกแฟนคลับนางอะที่อันงวดวันที่2นั่นน่ะเปลี่ยนแปลงหยังบ่ค่ะเปลี่ยนแปลงหยังบ่อั่นหวยที่ให้มา เลขที่ให้มาเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนแปลงอิหยังบ่เด้อ คันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องคันเปลี่ยนแปลงก็โทรมาหรือไลน์มาบอกนางอีกเด้อจ้าท่านผู้ชม หมายถึงอันผู้ที่เพิ่นให้ประจำหั้นนะ เนาะ นางก็เลยบ่อันไอ้นั่นมื้อเช้านี้นางอัน ไปปล่อยเต่าแหมท่านผู้ชม ไปปล่อยเต่า เลา ไปแล้วเลาก็กลับมามายกหัวพะว้อพะว้ออยู่โอ๊ยนางก็ เหลือโตนเนาะป๊าด แต่เหลือโตนเนาะรู้จักความร้ายปลาก็คือกันเดะนางสังเกตเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอ๊ะอันผ้าไอ้คลุมมัน ปากคุ้มนี่นางนี่มันเป็นจั่งใดไอ้ยามเว้ามันหลุดลงว่ามันมีตั้งหลายอันเด้ค่ะท่านผู้ชม ยามเว้ามันเป็นหยังจั่งสิหลุดลงหลุดลงแล้วคนอื่นเขาหลุดลงคือนางบ่เนี่ย เว้าแล้วก็สิหลุดสิหลุด <laughs> เนาะเนี่ย สิบ่ มันก็สิหลุดทุกอันทุกอันใส่อันไหนก็สิหลุดสิหลุด <laughs> ค่ะ อันผ้า ไอ้ หน้ากากนี่อันมื้อเช้านี่นางไปใส่บาตร วัดป่า อีหยังน่ะนางลืมแล้วเนาะวัดป่าวิเวกสิกขาธรรม เนาะอยู่เมืองพ้นน่ะค่ะท่านผู้ชมบัดนี้อันแม่ชีอันหัวหน้าแม่ชีน่ะเพิ่นเอามาให้นาง วันนี้เพิ่นก็มีอันเยอะมีอันยาล้างมือเรียบร้อยแล้วนางก็ไปจัดอาหาร จัดข้าวจัดหยัง ซอยอันเพิ่น ท่านผู้ชมจัดข้าวจัดนั่นน่ะซอยไปยกไปถวายอันพระเดชพระคุณท่าน พระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสเนาะก็เนาะ นั่นน่ะเพิ่นให้นางมามื้อเช้านี่ <laughs> จ้ะ คือฮอดแฟนคลับทุกผู้ทุกคนแล้วก็ท่านผู้ชม แต่ว่านางมั่นใจว่าวันที่2นี่ แฟนคลับจะต้องมีโชคมีลาภกันล่ะ อันนี้เฮามาเว้าคุยกันเนาะท่านผู้ชมเนาะมาเว้ากันคิดฮอดกันเนาะ นางมาเว้าว่าจั่งซี้เด้ คันแม่นหวยอันแม่สมุทรปราการเข้ารอบนี้นะ เข้างวดนี้เป็นงวดที่3เนาะ เพิ่นให้19งวดนี่คันเข้างวดนี้เป็นงวดที่3นี่ก็ยังเหลืออีก16ท่านผู้ชม แต่ว่านางก็บ่ได้การันตีเพิ่นก็บ่ได้การันตีแล้วว่าอันสิเข้าหรือบ่เข้าแต่นางสมมุติ นางคุยกับแฟนคลับนี่นะเนี่ยคุยกับแฟนคลับนี่แหละว่า นางสมมุติว่าถ้างวดนี้ เลขอันแม่อันเอ้าอิหยังล่ะลูก อิหยัง โอ๊ย ย่าตัวนี้ อีหลามานอนอยู่ใต้ โต๊ะแม่ตาเหิงโอ๊ย พุ่นโตโตอยู่เทิงที่นอนบ่ทันได้ นั่นเลยเพิ่นผู้ว่านี่ใส่ละศาลาพุ่น พู้นศาลาอยู่อีกมุมหนึ่งพุ่นเพิ่นเย็นเพิ่น แต่โตโตอยู่พี่ <laughs> โตโตอยู่ทั้งพี่ ย่าอยู่ใต้โต๊ะพี่ <laughs> ท่านผู้ชม นางคิดว่านี่ถ้าหวยแม่สมุทรปราการเข้า งวดนี้เนาะเป็นงวดที่3นี่ อันแฟนคลับนางคือสิถูก ลืมตาอ้าปากได้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ เนาะท่านผู้ชมว่าบ่ นางก็ว่าจั่งซั้นล่ะคิดว่าน่ะนะ ว่าผู้ใดผู้ใดเพิ่นก็จ้องเจาะเฉพาะไอ้แฟนคลับอัน เฉพาะแฟนคลับของสาวดำพารวยเด้อที่นางเว้านี่ เฉพาะแฟนคลับที่ไอ้ ที่เบิ่งช่องนางเนี่ยนะ แต่ละคนก็มีความหวังกับแม่สมุทรปราการนี่เนาะ วันนี้ถ้าสมมุติว่า เลขของแม่สมุทรปราการเข้าอีกงวดนี้นะ เข้าเป็นงวดที่3นี่นะ นางบ่ได้หวังว่า3ตัวดอกนางหวังเข้า2ตัวนี่ก็เอาละ แฟนคลับว่าคือนางบ่ ขอให้เข้าเนาะ เข้า3ตัวก็แฮ่งดีล่ะ แต่คันเข้า2ตัวก็ดีคือกันค่ะ ดีคือกัน บาดนี้ขอให้เพิ่นเข้าเถอะนางก็ภาวนาเนาะสวดมนต์ภาวนา ซุมื้อ ขอให้เข้าขอให้มีโชคมีลาภ ถ้าออกของแม่สมุทรปราการนี่นางคิดว่าแฟนคลับนางทุกคนเลยจะต้องลืมตาอ้าปากได้เลย ถ้าเข้างวดนี้นะจ้ะท่านผู้ชม อัน นางคุยกับแฟนคลับเด้นี่ เฮาเว้ากันนะอันในแฟนคลับก็นั่งอยู่ต่อหน้านางนี่เนาะ <laughs> นางเว้ากับแฟนคลับเด้นี่เฮาปรึกษากันน่ะนะแม่นบ่ล่ะ เว้าถึงว่าผู้มีหนี้มีสินก็เยอะแยะมากมายท่านผู้ชมเอ้ยแต่ละคน บ่ว่าไผค่ะ มีหนี้ทั้งนั้น ผู้จั่งหนึ่งก็ได้ไปอยู่ฮอดเมืองนอกไปอยู่เมืองนอกก็ญ้อนว่ามีหนี้มีสิน ไปหาท่านผู้ชม อยู่เมืองไทยเฮานี่เนาะสมมุติว่ารายได้เดือนละ 15,000 หรือ 10,000 นี่เนาะคันไปเมืองนอกมันไปตก 30,000 40,000 แม่นบ่ล่ะ ลำบากปานใดก็ไป จากลูกจากเมียจากผัวจากพ่อแม่พี่น้องไปนี่เว้าภาษาบ้านเฮาว่าผัวเมียเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วเก็บหอมรอมริบ เพื่อสิได้กลับบ้าน ก็มามีอัน โรคร้าย อันเนาะเชื้ออัน โควิด-19 นี่ล่ะ บัดนี้แต่ละคนก็ใจวีใจวอนแต่ละคนก็ อุกอั่งถังเท หวังสิได้โชคได้ลาภ คันแม่นหวยออกงวดนี้คันแม่นออก หวยอันแม่สมุทรปราการนี่ เนาะค่ะเนาะ ให้ว่าเพิ่นนี่เป็นเทวดาเลยเนาะ เป็นเทพเทวดามาโปรดพวกเฮาเนาะ นางคิดว่าทุกคนนี่จะต้อง ลืมตาอ้าปากได้เลยล่ะเอามีเงินใช้หนี้ ผู้จั่งหนึ่งอาจจะได้ใช้หมดเลย บ่ค้างหนี้เลยผู้จั่งหนึ่งอ่ะหนี้หลายๆนี่ก็อาจจะได้ใช้ครึ่งหนึ่งเฮาก็ส่วงไปพู้นเดะเนาะท่านผู้ชมเนาะ บัดนี้ผู้มีน้อยๆนั่นน่ะอ๋อผู้มีน้อยๆจักประมาณน้อยน่ะเอาประมาณ อิหยังก็ว่าไปแล้วผู้จั่งหนึ่งก็เป็น 5-6 หมื่นผู้หนึ่งก็เป็นแสน2 แสนนี่ ก็จะได้ใช้หมด เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมว่าบ่ นางก็สิขอโอ้ยสาธุอนุโมทนาสาธุเด้อขอให้แฟน คลับถูก ขอให้ออก บัดนี้สมมุติว่าถ้าบ่ออกหวยแม่สมุทรปราการ ก็ขอให้ออกหวยคนผู้ใดก็ได้ที่อยู่ในช่องนางที่แฟนคลับเบิ่งอะนะที่เข้าตานะเข้าตากรรมการนะ เบิ่งแล้วว่ามักตัวใดเนาะก็เนาะท่านผู้ชมเนาะ บัดนี้ นางอัน ซื้อ ลอตเตอรี่เนาะ ก็มี067ทะเบียนรถนางนี่ที่นางบ่เคยถิ่ม067นี่เนาะ มื้อเช้านี่ก็ได้067มา10ใบ076 10ใบท่านผู้ชม แล้วก็465 10ใบท่านผู้ชม นั่นล่ะในหนังสือ เนาะค่ะเนาะ เอาล่ะเฮาก็เว้ากันมาพอสมควรเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ปรึกษานางก็บ่ฮู้ว่าสิคุยกับผู้ใดนอกจากคุยกับแฟนคลับ คิดหยังได้นางก็อยากคุยอยากปรึกษาแฟนคลับนี่นะ ปรึกษา แฟนคลับเห็นเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะนางก็สิได้นำ สำหรับแฟนคลับที่บอกนางว่า ให้ไปถามอันพี่สาวดำ บอกให้แม่สมุทรปราการเลาเฮ็ดหวยอันวันที่2แหน่เพราะว่าหวยเลาเฮ็ดมามันออกไอ้ ออมสินแล้วว่าซั่นป๊าด ไผสิไปกล้าบอกเพิ่นอั่นเฮ็ดเนาะเจ้าก็ว่าไป นางสิไปกล้าบอกเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเป็นอาจารย์เพิ่น อันคิดสูตรแบบใดแบบใดเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ต้องเฮ็ดมาเองเพิ่นก็สิส่งให้สาวดำเองหั้นตั่วไผสิกล้าไปบอกเพิ่นว่า ให้เฮ็ด <laughs> ให้เฮ็ดสูตรวันที่2 <laughs> เนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นบอกยืนยันมาเด้อค่ะว่าหวยบ่เปลี่ยนน่ะ นะนางเว้าสองคลิปแล้วเด้นางแม่เพิ่นบอกว่าไม่มีเปลี่ยนแปลงลูกเพิ่นว่าจั่งซี้ จำไว้เด้อค่ะเด้อ หวยเนี่ยมันสิออกออมสินออกฮอดฮานอยออกฮอดลาวก็ช่าง สูตรนี้มันเป็นสูตรของหวยใหญ่ บัดนี้เราก็บ่รู้แล้วว่ามันสิไปออกของอิหยังแหน่ เนาะค่ะเนาะคันเพิ่นเปลี่ยนแปลงมาเพิ่นก็สิบอกนางนางก็สิบอกแฟนคลับจ้ะ มาหาบอกให้นางไปบอกให้เพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่แหน่ ให้เพิ่นเฮ็ดสูตรใหม่สูตรวันที่2พฤษภาซั่น <laughs> โอ้ยสิไปสั่งการเพิ่นได้จั่งใดเนาะเจ้าก็เว้าไป <laughs> อีกแนวหนึ่งแฟนคลับบอกว่าพี่สาวดำ พี่สาวดำจ๋าว่าซั่นอันพี่สาวดำไลฟ์สดเลยซั่น แฟนคลับต้องรู้เด้อค่ะว่านางเป็นคนเว้าตรงๆไลฟ์สดแบบใดนางยังบ่รู้ฟ้ารู้หมอกเลยว่าไลฟ์สดน่ะ เห็นแต่เดือนสกาวอันอีหลานั่นเลาอันไลฟ์สด แทบ ทุกชั่วโมงเลาไลฟ์สดทุกมื้อ นางก็บ่ได้ถามเพิ่นมาตอนที่นางไปอยู่นำอันเจ๊แดงนะ เดือนสกาวนั่นเลาเป็นลูกสาวของเจ๊แดงแต่เลามีลูกสาวผู้เดียว ท่านผู้ชม นางก็ไปอยู่กับเพิ่นนี่ก็8มื้อพู้นแหล้ว ไปกินนอนอยู่บ้านเพิ่นน่ะ เห็นแต่ลูกน่ะเลาไลฟ์สดเลามักไลฟ์สดเจ๊แดงว่าอยู่ อัน เลามักไลฟ์สด อันเดือนสกาวเลามักไลฟ์สดบัดนี้ แฟนคลับบอกมาหลายหลายว่าให้นางไลฟ์สด สิได้มีอันแฟนคลับอัน เว้าคุยนำ อันไลฟ์สดจั่งใดนางไลฟ์บ่เป็นเขากดตัวใดบุเดี๋ยวนางสิไป หาเพิ่นแล้วนางก็สิให้เพิ่นสอน ให้ก่อนว่าก็กดตัวใดกดตัวใดไลฟ์สดน่ะเป็นแบบใด เนาะค่ะเนาะนางเว้าบ่อายนางสิอายเฮ็ดหยังกันนางเว้าความจริงนางเว้าความตรงไปตรงมา นางเฮ็ดบ่เป็นนางก็บอกว่านางเฮ็ดบ่เป็นนางบ่ฮู้นางก็บอกว่านางบ่ฮู้ มันดีแล้วจ้ะที่นางเป็นคนจั่งซี้แฟนคลับสิได้สำบายใจ สิได้ว่าเออสาวดำคันเลาเว้าแล้วเชื่อเลาโลดคันเลาว่าแล้วก็แม่นความเลานั่นล่ะเพราะว่าเลาบ่ตั๋ว นางเฮ็ดบ่เป็นจ้ะบ่เป็นก็ คือเฮ็ดบ่เป็นน่ะเนาะสิให้เว้าว่าจั่งใดก็เฮ็ดบ่เป็นก็คือบ่เป็นน่ะ <laughs> ส่วนคนอื่นสิมองว่าจั่งใดก็เรื่องของอันเพิ่นสิมองนั่นแต่ว่านางก็บ่เครียดบ่โกรธบ่ขมสิมองจั่งใดก็มองไปโลด <laughs> นางเฮ็ดบ่เป็นอีหลี ค่ะ เดี๋ยวนางเฮ็ดเป็นแล้วนางสิบอกแฟนคลับว่านางเฮ็ดเป็นแล้วผู้ใดสอนจั่งซี้นางสิบอกเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะหวยใหญ่เก้าเพิ่นให้มา254 575 52 54 75เท่านี้แหละค่ะหวยใหญ่เก้าเด้อค่ะเด้อ จำไว้เด้อค่ะนางก็เขียนไว้ได้เนี่ยก็ว่าใหญ่เก้า ใหญ่เก้าเนาะค่ะเนาะนางเขียนไว้ทุกเที่ยเด้ออันบัด อันที่เพิ่นอันนั้นมา ที่นั่นมานี่เป็นเล่มเลยล่ะบัดนี้นางสิมาเริ่มใหม่ มาเริ่มใหม่ญ้อนหยังเพราะว่ามันโดนแล้วอันนั้นแฟนคลับอาจสิลืมนางก็ลืมคือกันผู้นางเว้าลงไปเนี่ยก็ลืมคือกัน ฝากไปหาอันแฟนคลับนางผู้ที่เพิ่นอันโทรมาให้โชคให้ลาภประจำนั่น โทรมาแหน่เด้อค่ะเด้อหรือว่า LINE มาแหน่จ้ะเพราะนางลืมหมดแล้วลงไปบ่ว่าสิเป็นของ เหลือแต่ชื่อแล้ว เหลือแต่ชื่อที่นางจะเอาสมุดเล่มนั้นน่ะมาเบิ่งว่า มีชื่อหยังแหน่ที่นางจำได้ก็มีสาวโคราช หนุ่มบขส.หนุ่มภูเก็ต คุณยายลพบุรีแล้วก็แม่สมุทรปราการแล้วก็ ยายกองยายบัวยายรับน้องปานีโอ๊ยมีเยอะแยะค่ะโอ๊ยหลายเลยเป็น40-50คนเลยที่เพิ่นให้มา เนาะค่ะเนาะอันนี้ของยายเก้าก็มี5หางเองเด้อท่านผู้ชม อย่าลืมนะค่ะยายเก้านี่เด้อเพิ่นเข้า2-3งวดแล้วเด้ยายเก้ากับยายเกี้ยงกับอันปู่องค์อาจ ค่ะนี่ปู่องค์อาจเพิ่นก็ให้มาท่านผู้ชม556แหม เพิ่นมาบอกเข้าฝันกับยายเกี้ยงน่ะ เลขล่างเพิ่นให้หยังก็54เออ54โอ้ยท่านผู้ชม อันนี้ก็54อีกโอ้ย มันคือ54หลายเจ้าแท้เนาะนี่เนาะ ค่ะ ลองเบิ่งเนาะก็จดไว้เด้อค่ะเด้อ อันนางบ่ได้ไปไส อันอยู่บ้าน <laughs> บ่ได้ตะล่อนตะล่อน ท่านผู้ชม นางอ้วนขึ้นตั้ง 3 กิโลเบิ่งเนี่ย ตอนนี้น้ำหนักนางอัน 56 ก็สิเข้า 57 แน่นอนล่ะ เอ้า ถ้าเป็นในลักษณะนี้นะ เนาะค่ะเนาะ เว้ย ขึ้นอ้วนขึ้นนี่ ผู้ใดสิเบิ่งเฮ็ดเนี่ย สิบ่ท่ออันโอ่งแดงนี่หรือ <laughs> โอ้ย คันอ้วนก็เป็นตาอยากหัวเนาะ นางบ่เคยอ้วนจักเทื่อแหม เพราะอันบ่ได้ออกจากบ้านไปไส บ่ได้ออกจากบ้านไปไสมาไสจั่งใดล่ะอ้วนขึ้นมานี่แหมท่านผู้ชม หน้าตาก็เต็ม นิ้วไม้นิ้วมือก็เต็มแหมค่ะท่านผู้ชม ป๊าดนะ นิ้วไม้นิ้วมือก็เต็มในนางก็ได้ พุ้นน่ะ ใหญ่เต็มเนาะ เนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ลายมือนางคือเป็น อันนี้คือจั่งใดนี่ เออ ไหนบ่เคยเบิ่งลายมือเจ้าของจักเทื่อเด้นี่ ลายมือนางคือเป็นจั่งซั้น อ๋อ อ๋อ เออ นางก็ฮอดแต่เบิ่ง <laughs> ฮอดก็เห็นลายมือเจ้าของ <laughs> เออ ขอทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางสาวดำพารวยนี่เด้อจ้า อันนี้ก็จำอันแม่ อันพระแม่อุมาเทวีไว้เด้อค่ะเด้อ มื้ออันหวยออกแล้ว แม่เอ้ย ขอให้เปล่งรัศมีเด้อ ให้ลูกถืก ถ้าเพิ่นเปล่งปลั่งจั่งซี้ โอ้ย ฉันสิทุ่มเลยล่ะนางเนี่ย คันเพิ่นเปล่งปลั่งเนาะ ถ้าเพิ่นเหี่ยวแตบเมียบก็แม่นบ่เอาแล้วนาง เชื่อแล้ว เชื่อแล้วท่านผู้ชม ขอทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คิดถึงทุกคนจ้า ลืมเว้าให้ฟัง ที่นางอยู่บ้านนางก็ใส่นี่เนาะ มื้อคืนนี่ที่ฝนตก อันตกแฮงแล้วมันตกเรียบร้อยน่ะ บ่มีฟ้าฮ้อง อยู่ๆก็เทลงมาเลย นางก็แล่นไปเก็บผ้าห่ม มื้อนี้ก็เลยเปียกฝน เปียกฝน บ่เปียกหลายหรอก ก็เปียกพออันซุ่มๆนี่ล่ะ แล่นไป นางแล่นไป เพราะว่าไอ้ผ้าห่มตากอยู่พุ้นแหมค่ะ ตากอยู่ไอ้พุ้นแหม ฮาวแหม ผ้าห่มแหม จะตกจากๆมาก็แล่นไปเอานั่นก็เปียก บัดนี้นางเป็นมึนๆหัวอยู่นี่ ว่าสิอาบน้ำสระผมอยู่ เอาแค่นี้เนาะค่ะเนาะ หวัดดีจ้า